กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนี่กับผมในเกมอ่า City City อะไรวะแป๊บนึง อ๋อ City Thailand สองนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาอัดคลิปเกี่ยวกับอะไรดีวะ นึกคอนเทนต์เออไม่มีเดี๋ยวค่อยคิดเอา คือวันนี้ผมมานั่งเล่น City Thailand เพราะผมไม่มีอะไรจะเล่นละ คือแบบ แต่ว่าแบบยังไงวะ เกม City Thailand นี่มันอัปเดตอะไรมาใหม่วะเนี่ย ถ้าผมจะไม่ผิดมันอัปเดตพวกปืนนู่นนี่นั่นอะไรเข้ามาเยอะแยะเลยไม่ใช่ไง และอีกที่มันอัปเดตมีอย่างหนึ่งก็คือ บ้าน ผี สิงครับผม ใช่มันอัปเดตบ้านผีสิงเข้ามาไง คือวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์อะไรผมนึกออกแล้ว วิธีไล่ผีในบ้าน ในเกม City Thailand นะครับผม จะเป็นไง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปแป๊บนึง ว้าว อะไรนี่ game pass game pass แรกอะไรวะ วี ไอ พี Room แปดสิบโล Boombox อา Costume Dominus Boombox กีตาร์ อ๋อ อะไรอะ ที่ผีไฟฉายที่ใช้ ไฟฉายไฟฉายจะให้ อะไรเกมนี้จะ ให้ไฟฉายผีสิงกับคุณ จะให้มาทำอะไรล่ะ อ่า อันนี้อะไรอะกด เพื่อ costume sale เพื่อใช้งาน ยังไงวะ ว้าวสี่สิบ Robux โอเค ซื้อมาแล้ว ทำไม่ได้ อ้าว กดอะไรอ่ะ อ้าว ผมไม่เห็นทำอะไรได้เลย อีหยังนี่ reset ตัวละครเหรอ ไหนลองใหม่ดิ อ้าวกลายเป็นชิ้นเนื้อเลย แป๊บนึงนะ game pass bug อ่า อะไรเนี่ย อ๋อ โอเค คอยบอกกดตัวอะไรเอ่ย costume size ปรับขนาดนี่ไงนี่ไง
กุหลาบตอนเวลาเดินผ่านมาใจกันดอกไม้
โอ้ยเพื่อน ไปไกลก่อน costume size size กูศูนย์ศูนย์อุ้ยอุ้ยมืดแล้วมืดแล้ว กูลองปรับทุกอย่างศูนย์ มันต้องเท่าไหร่อ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ โอ้ กูกลายเป็นเด็กเลยอ้าว
ดันไปคิดถึงอยู่แต่เขา
โอ้ยเพื่อน <laughs> แป๊บนึง โอ้ย กูไม่น่ามาถ่ายเซิร์ฟหลักเลย เกิดเรื่องขึ้นเลย ก็ไป ไหนๆก็ตอนกลางคืนแล้ว ไอไฟฉายอะไรเนี่ย เฮ้ย ผมมีเงินอยู่ห้าพันบาท ไม่ใช่ทุกคนที่คิด อืม มึง มึงแม่งแทบไม่เคยเล่นแล้วมึงเอา มึงเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ ผมบอกให้ไหม น้องผมมันโอนให้ครับผม น้องผมมันเล่นเกมนี้มาแบบเยอะมากๆอ่ะ แม่งเล่นก็เล่นทั้งวันก็ได้ แม่งโอนเงินให้ผมหมื่นนึง ก็เลยได้เงินประมาณนี้มา ไป เราจะไปเทคนิคการล่าผีกัน อันดับแรก กูซื้อไอ้นั่นก่อนแป๊บนึง ไฟฉาย มา ไฟฉายผีสิง
แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้น
โอเค ไหนอะ มาจากไหนอะไฟฉายผีสิง อย่าบอกว่ากูต้องรีอีกแล้ว <laughs> ไม่เอานะ อันดับแรกปืนธรรมดาไป เอาเราจะลองใช้ปืนมาสู้กับผีกัน โอ้เชด กูคือเด็กน้อย กูคือเด็กน้อย โอ้เหี้ยกว่าจะเดินไปถึงคนดูเดินแบบผมด้วยคือแบบทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมช่วงนี้ไม่ลงคลิปเลยไม่มีใครสงสัยแล้วไม่มีใครดูกูก็ ผมที่ผมไม่ลงคลิปก็เพราะหนึ่งเลยนะ คือเขาเรียกว่าอะไรกูอัดมาแล้วแต่บางอันมัน มันใช้ไม่ได้อะเสียงมันไม่แบบผมพูดอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่อ่ะผมก็เลยไม่ได้ลงไง และอย่างหนึ่งก็คือ บางครั้งกูอัดกูกดอัดไปแม่งก็ไม่อัดให้กูอะไรอ่ะ โอ้ กด E เหรอ บริจาคให้กับวัดยี่สิบบาทอ๋อโอเคเอ้ยอีกนิดเดียวจะ โอเค บริจาคไปสี่สิบบาท ไหนปะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูผีในนี้กันนะฮะ เราจะไปดูผีกันเถอะ และไอ้ไฟฉายที่กูซื้อมาไอ้ไฟฉายผีสิงเนี่ยกูไม่เห็นมี เซ็ก โอ้ย เดินเดิน อุ้ยเหี้ยอู้อู้อู้เอายิงมันไม่เข้าอ๋อกูโดนมันบีบคอเฮ้ยอย่าฆ่ากูเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยกูจุกกูจุกกูจุกมึงเอาไงกู Resident Evil เหรอมึงอ่ะ อืออย่าฆ่ากูกูจุกกูจุกโอ้โหฆ่ากูไปแล้วมึงอ่ะ เฮ้ยดูเว้ยยิงหน้าแม่งเลย เฮ้ยทำไมยิงมันไม่เข้าวะเออ กูโดนมาบีบคอโอ้โหเอออย่าฆ่ากูเลย เอาเฮ้ยมันไม่ฆ่ากูมันใจดี ใจดีก็เฮียมันกระเป้ากระแทกหน้ากูเอือ กูโดนเป้ากระแทกหน้าตาย ปืน ใช้ไม่ได้ผลนะครับ อ้าวมาได้มาละ เออเฮ้ยเสียงรอบข้าง เอาว่าง่ายทำไมกูไม่อยากอัดเซิร์ฟคนเดียวนะกูกลัวผีนะ เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> เอามาทำเหี้ย อ๋อไปหลอกผีคนอื่นเขาเหรอเนี่ยมึงดูมึงดู เออไปเหอะไปมึงเต้นไปละ อ่า มีเหี้ยอะไรปราบผีได้อีกไหมน่ะ เอ้ย โอ้ มึงไปไกลๆกูก่อนได้ไหมกูไปอัดเซิร์ฟวีหรือกูจะย้ายไปเซิร์ฟวีดีวะไม่เอาหรอกไม่เอากูเหงา โอ้แต่กูเห็นเขามีคนจีบกัน เราจะลองไปซื้อขวานมาจามหน้ามันกันนะทุกคน เฮ้ยถ้าเราไปนี้ไปหลอกมันมันจะกลัวปะวะหลอกผีมันไงหลอกผีให้ผีดูอ่ะเออว่ะเฮ้ยเคยกูฉลาดจังวะไอ้เหี้ยเก่งเกินนี่กูได้ขวานมาแล้วกูจะไปจามหน้ามึงผี มาดูกัน กูลองหลอกแม่งดิเหี้ยจีบกันดีนะดูกูกูน่ากลัวมั้ย เออถามจริงไม่มีใครกลัวกูเลย ไปเถอะ เดี๋ยวข้าวผัดให้กูกินซะแล้ว กูปรับ costume size เป็นเด็กเหมือนเดิมดีกว่า โอ้ไปเถอะไอ้สัส ไปไปไปก่อนที่คลิปแม่งจะจบแบบไร้สาระเพราะตั้งแต่กูตั้งคลิปนี้มามันก็ไร้สาระอยู่แล้ว อย่าให้มันไร้สาระมากกว่านี้เลย กูจะกดให้มึงฟังเนี่ยแหละ สิบ Robux กูต้องคุ้มค่า สิบ Robux กูต้องคุ้มค่า ปืนมึงเก็บไปเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงดูขวานเนี่ย มึงจะหอนทำไมล่ะกูกลัว ไป การล่าท้าผีครั้งที่สอง ไปจะล้มเหลวหรือจะสำอ้าวเช้าซะแล้ว เช้าซะแล้วอ่ะ กูโดดกูโดด กู jumping โอ้ยเหี้ยเอ้ยเดี๋ยวตัดไปตอนกลางคืนนะทุกคน ไป เอาละมาตอนกลางคืนละ ไปผมเอาพี่พี่ชายผมมาด้วยแป๊บนึง ขวานน้องเอาขวานจามมันก่อนแป๊บนึง ว้า อู้เอาเอามาจับกูมันจับกูอู้ยายาอย่าฆ่ากูอู้อู้อู้ ดูกลัวกูไหมกลัวกูไหม อู้เราจะตายมีอะไรอีกตาลบัตรเอาตาลบัตรไปแดกโอ้ยยายอู้ ทูบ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 มีทูบมีทูบ ทูบมึงกลัวทูบไหมเฮ้ย กูว่ามันไม่กลัวทูบหรอก มันฆ่ากูแล้ว เออ หนีหนีหนีจุกจุกอยากจะฆ่ากูไอ้เหี้ยมีไฟฉายผีนะเออกลัวไหมกลัวไหมเออกูขอโทษ เออกลัวสิกลัวสิ มีทูบมีทูบ ทูบทูบทูบกลัวทูบอ่ะเราอ่ะกลัวทูบอ่ะ เออบีบคอกูแล้วกูเป็นดาร์คเวเดอร์ไอ้สัตว์เออกูปิดตาลปัตรนั้นโขกหน้าแม่งเลยอืมกูตาย ฆ่าแม่งไม่ได้เลยไอ้สัส โอ้ยมึงจะเปิดเพลงอะไรเลยเพื่อนรอก่อน อืม เอาง่ายๆเลยไหมทุกคน เกมเหี้ยนี่ผีฆ่าไม่ได้หรือได้ยังไงก็คอมเมนต์หน่อยแป๊บนึง ผมจะลองหาวิธีฆ่ามันให้ได้